สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี FC วัดสุขุมทุกคนเด้อมื้อนี้สาวตีสะอามาเฮ็ดทางอีกแล้วพี่น้อง เฮ็ดทางซอยจูซองเนาะมื้อนี้มื้ออื่นก็เป็นมื้อของเฮาเฮ็ดอีกเนาะพากันมาเฮ็ดซอยเพราะว่าค่ะอยากให้มันแล้วไปไวนะเพราะว่าสาวตีสะอาแล้วก็สิพากันไปอุบลเนาะวันที่29
แม่นยันบ่ได้
ย่านเนาะย่านว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดซอยพอดีนะว่าเฮาสิหนีเนาะก็เลยต้องมาเฮ็ดซอยเพิ่นน่ะนะพี่น้องไปเบิ่งของ เข้ามาเนาะมาแล้วไปสามคน
โอ้สเตสลุดลม
สวัส <laughs> สวัสดีค่ะ
สบายดีสเตสลุดลม
มาริโอวะเนี่ย
อาริโออ่อนแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมาเห็นซอยนี่ก็ว่า
เออ ไอ้ซึกตั้งดออีดีใดแบบแล้วเดียวนี่เนาะแล้วแบบขึ้นมาดิโอ
ใส่หมวก
แล้วกูเขินเลย
ผู้ร้ายไปเห็ดหมูเขาสิเคินเนี่ยนี่ก็ดิ
เปิดใส่แล้วเต็มแล้ว ด้นออกแล้ว
มันรถออก กวดปูนพี่น้อง
มึงหยองกูอีกไหม
ไอ้ซุกหล่ออีดี
บ่บ่สู้บ่
กูเขิน
ถ้าสิเคินเนี่ยกูไม่ยอมหรอก
ย่องอีกแล้วไง
ไอ้ซุกหล่ออีดี
เอาเห็นว่าเขาเขินเขาตีกัน
เดี๋ยวเรามาถาเห็ดกองนี้เนาะพี่น้องเพราะว่ากองนี้เพิ่นกวดลงเอา
ง่ายไม่เห็ดกองนึงเนาะ
นี่
ใส่หัวมันก็ได้นะ
จองไว้โหลดหลอดตัวนี้หันเตียบ
ปูนหาโลอยู่ในหันเว้ย
อุ้ยเจ้าคือหัวคืออันนั้นแท้หัวคือประวัติแท้
จะลูกแม่มันเนาะ มันจะได้สัก นี่นะ โอ้มจะเอาเซยว่าหันของไผ่แน่นี่ เพื่อนใกล้กันนี่เนาะฟังอยู่
กินไหม
มันเตยเวลาพิษกันมันกับมาเฮือกมันบัดนี้
ขอยบ่ลาอันนั้นหญ้าดอกขอยให้ปากหวานจ่อยๆ
หาเบิ่งตอนเพิ่นสิส่งปูนอีกเนาะพี่น้อง
อยู่ให้กันพิษกันได้เนี่ยเอาจากเอีย
เล็กงูใหญ่ส่งผมแบบไอร้อนบอกคุณแผนวะ ผักแล้วส่งผมเรา ไปกลางแล้วก็ใช่แล้ว
ไอ้รอนจะมาซอยพวกข่อยเริ่มมืออื่นเด้อ ยินบ่ จะมาซอยพวกข่อยได้มืออื่นค่ะข่อยยังมาซอยเจ้า
บ่ได้ยินซับมันเบา
เอาบ่ได้ฟัง
เอาออก
ซอยกันเฮ็ดซอยกันหาซอยกันสางมือหนึ่งก็อาจจะเป็นมือของเฮา ทอกรถนะทอกรถ มาซอยข่อยเด้อจูข่อยมืออื่นค่ะ เออ เออ ซุเมื่อซะแล้ววะ
คนโตน้อยๆดอกใหญ่
พอคันมาซอยข่อยเด้อจูหัวข่อยมืออื่นค่ะ นอตี
โผล่ไปแปะท่านหนึ่งมาตีออก
บ่ได้บ่ได้ไตบ่ได้ดอกปั๊บ
ซอยกันคนละไม้ละมือเดี๋ยวมันก็แล้วเนาะพี่น้อง เขาก็บ่ต้องแยกแยะมาจูหันจูหนีเฮ็ดซอยกันเพราะว่าบ้านก็บ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ย คือกัน ตบแล้วนี่ตบมึงบ้านนี่
เอาเข้ามาสีแดงนี่แกน พี่มาพี่ เขาคนละคางใช่ปะ
<laughs> พ่อก่อนพ่อก่อนข่อยสิบ่ไหว <laughs> อีเตี๋ยวว่า
ยาอาการมันหลุด แต่แกจะขึ้นมาไล่หรอกว่ายา ตกคือกัน แกนถ้ากายมันก็บ่ได้ขึ้นฟ้านี่ เออนี่อะไรอยู่
สู้ๆเดี๋ยวบ้านเฮาก็งามดอก ที่นะปกเอาเบื้องยืนเบื้องงามๆพี่เบื้องมีอะนะเห็นเบื้องเห็นทางงามๆตอนมันงาม เอามึงยืนเด้อ เขียนหน้าปกบ่ เขียนหน้าปกบ่มีทางคอนกรีตแล้วมันสวยอย่างนี้นี่เอง รับรอง เอาไปยืนอยู่หัน สาวตีบ แนมมากวะนี่ เออนี่เขาจะเอิ้นหน้าปกเอาหุบเดียวนี่แหละ มันในที่พี่น้องมีทางคอนกรีตแต่งามงามเมื่อวานฮะ เนาะตีมึงแนมมึงแม่มคือบ่แม่นบ้านเฮานี่เนาะมันมีทางเข้าจีนนะ
ปากเซ่เดียวอะ
คืออยู่ในเมืองนี่นะ ไฮโซเลยบ้านต่างๆนี่ แล้วคอยสิปูกะโล ไปเตียวไปเขายังสิชมอยู่เอาไป
อันนี้ก็ได้
ทีมงานอินดี้ซอยกันทุกนาที
เอา โอ้ย I'm so sorry.
อีเจนมันห้องมาได้กันจนหลักเสียออก
I'm so sorry ก็ยังว่า sorry sorry อยู่
Sorry sorry
ไอ้ซีหรอ นี่อยู่เฉพาะคนบอกให้
<laughs>
เออจะเป็นอีแกนกูให้ได้กู
ให้กูอยู่เปลี่ยนบ่
ปล่อยเฮ้ยกับมาที่เนาะ
อ่ะ
ก่อนนะเสียนะ ไม่ใช่บอกหักกันยาแล้ว
ถ่ายก่อนมันยังสั่น
บอกหักกันสองเสียเขา
ไปพี่น้องซอยกันโยซอยกันสวน
ซอยกันเปลี่ยนกันเฮ็ดเดี๋ยวเข้าใจเขาสิมาซอยเฮาเนาะมื้ออื่นเนาะจูเฮาเนาะ บอกว่ามันสิมาซอย
<laughs>
โอ้ยบอกกันได้อยู่เนาะ
มาซอยกันเฮ็ดนั่นแล้วเนาะบ้านตัวเอง
เบื้องนี้มีแต่ผู้หญิงมาสวนเอ้ยผู้ชายผู้ชายเบิร์ด
เย้ค่ะยืน
โอ้ผู้ชาย
ทำหน้าที่
ยืน เปลี่ยนกันเห็ดเนอกเบื้องละกอง บางเด้อเบื้องนี่
โจ๊กคณะใส่ใส่โจ๊ก ไม่ได้โจ๊กข้างหลังกันดิ
อีแจนชัดมักใหญ่ยังสุกยากแล้วแจนขยันกู นี่นะมองนี่นะเสียดินทรายซะก่อนให้มันคือคุ้มเลิกเถอะยัง สิบ่อันนั้นสิบ่ออกว่าหาทางไปแปลงที่จังไปจะป่งอยู่ นี่ <laughs> มันไปยากยากก็ไปคุ้มแม่ง วันนี้รถก็เลิกรถก็นะ
รถคันรถที่มาพักลิงที่ปตีเลย รถแต่ละคันมันมีรถจักรคัน รถที่จะรถไข่ไข่ รถมันเดิมอ่อนแห้งมันเห็ดร้ายมือร้าย
ปูนเพื่อชีวิตเด้ออยู่หวัง ป้าพี่น้อง มาสิมาหอดเครื่องของมันไต่เด้นี่พี่น้องไหวเติบอยู่หอดบานกลางเลยเนาะ ประมาณหอดเรื่อง สาวบ๊อบบี้ได้มันจะหมายของเรื่องสาวบ๊อบบี้เป็นบันไตวันนี้พี่น้อง
สาวปีมาแพ้ไปขนาดนะ เอามันมืองานที่นาเนี่ยจับมือเปล่า โอ้ยตายเลย
โยโย่อะปอโย
หนูไม่ต้องการไม้ค่ะ
<laughs> ยานมาออกซะ มันเลยเอา พี่มาไว้เบื้องพี่ก็ได้พี่น้อง
วันนี้พัฒวานแล้วผักเบีย
มาเย็นคุ้มงานน้องวันนี้
มืออื่นจะมีจูซองจะคนได้น้องมาสอนให้น้องมืออื่นนี่เนาะดีแล้วพอต่อท่า
โอ้ ยพระทองนี่แหละคือนี่ น้องพระทองเนาะ
ปีนจังไหน นี่บ่ นี่
น้ำมือมึงนี่ เป็นยังคือปีนมัน
ไปพี่น้องสมปูนซอยเพิ่นกันเด้อเฮ็ดซอยเพิ่นกัน แกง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  แกนมือกันนะมือจะมาหาข่อยมาทอง พี่น้องสิได้เอาอีละกองนี่ ย่อย่ออะปอย่อ อ๋องามหูงามตาได้เฮ็ดแนมไปทางนี้สว่างอยู่ กว้างอยู่เนาะ
บ้านเฮาไฮโซเนาะ
<laughs>
ในเมืองอยู่นะ
ปีใหม่นี่ยาซ้ำสิเต้นอยู่หน้าทาง
คอยสิหาคอยถือเด็กคอยสิซื้อกะโหลก
ยาพี่ซื้อกะโหลมาปูมันถึงแล้ว
ยันมือ มือหัวแตกหัวแตก
ยานพระทองหมื่นเนาะอาจะได้เถาไปแล้วสิงมไป <laughs> บ่าวเล่นกันเนาะพี่น้องพอได้หัวม่วน
ต่อยอซะที่
โอ้มาริโอนี่ด้วยมาริโอนี่
แล้วกล้องนี่เขาก็พักผ่อน
ส่วนเอาอันนั้นดินขึ้นน้ำ โอ้ยดอกกันอยู่แหงใช่นะพี่น้อง ออกแห้งออก ร่วมกันถึงจะเสร็จไว ไปปอไปไปไป โอ้ยเดี๋ยว ปีใหม่อ้าวไม่สิยืนลั่นผู้บ่าวผู้มือเอิ้นว่าโหดน้ำ
ยืนหัวหนักมาอยู่แค่ข้างหักกันยัง
คืออยู่ในเมืองอ่ะ
สงกรานต์มันแบบนี้เนาะ
ฉลองสงกรานต์ไปถาที่สัน
เลื่อนถอยหน่อยช่วยหน่อยมวนนอนช่วยกันเนาะ
จะไรก็หอดแล้วอีก4-5 เดือนนะปุ้ย
ไม่ได้ผ่านไปเนาะฝ่าเฮ็ด
4 เดือน
เออ
ยังไปเฮ็ดก็จะได้ผ่านไปว่าอยู่ดี
แป๊บเดียวเบิดปีเบิดปี
เห็นมันเฮ็ดกับปีหน้าเลย2025เลยคนนี้ยังของตัวเอง นอกจากกับรอยยิ้ม
สี
<laughs>
มีแต่หมอยกับรอยยิ้มซาติบ
พ่อพ่อพ่อออกมาไอ้สีซองอีห่านี่ มาแม่ เจ็บแม่งไปเฮ็ดมืออื่นบ่ ซอยกันเฮ็ดเนาะพี่น้อง สาวตีเพิ่นสิไปอยู่ลอยรอซอยเขาจ้ะ
เยี่ยมกว่า เดินออกแล้วพี่น้อง
เอ๊ะมึงบังกู
ไม่ใช่ทางมึง
เอาอีกแล้วก็เด็บครบอีอันนั้น เอาอีกแล้วก็เด็บครบอีขวัญนี่ใครก็จะเหยียบ อ้าวไม่เห็น0.5 0.5พอ เจ็บ 0.5 เห็นหดจะเพบประเทศไทย
ไปแน่เข้าไปแน่ ลบไปเด้อบาทนึงเด้อ
เอา ไป เออ
หินแน่หินหินหิน
เอาไปเอาหินนะแจน
นี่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 บ่นี่ ตักไม่เราเอาไปหิน พัดเอาไป
ไปหินอย่างเดียว
หิน
เอาหินให้แจนนะ
เอาตักยกเข้าไปคุณตีหินแต่มันอยู่ไหนอีหุ่น
เออ
เอาให้กันเอาให้มันหินหินหิน
พี่น้องตอนนี้สีแดงเลยเนาะ กองสุดท้าย
เออเงินมันยังโอ้ยจะร้านหลายเจ็บ้
ไก่สิแล้วแล ว
เจ็บแต่มันโดนร้านหลายเลยจ้ะ มันว่าจะตาย ร้านไหนก็เป็นอยู่
เออมันนี่บอกเกิดแล้วให้เมียเออแล้วให้แล้วมาเปลี่ยนเมียแล้วนี่เนาะ
เอาไปยังถือมาผมให้มันห่วย เห็นเรื่องเอาท่านหนึ่งท่านเลย
สุกต่อสุก
สุกอ่ะกูปิดแล้วกูถ่ายของกู
สุกอันนั้น
โยอะปอโยโยสิแล้วแล้ว
รอมารอเข้ามารอเข้ามา
แดดออกมาตอนจบ
เอารอเขามาอีกรถโยช่วยกัน
ชวนเข้าได้อะไร
พี่น้องสิแล้วเลย
รอมาลูกรอมาชวนเขากัน แล้วตอนนี้เห็นโทรศัพท์มัน
มามาลงแล้วมา
เห็นงูเดี๋ยวสิได้นับอีกนะ
ซอยกันเนาะ ย่างอีกน้อยหนึ่ง
ตามไปหน่อยได้ไหม อามาใส่กันเถอะบุเขาได้ใจเย็นๆ
เอาไปทางกันด้วย แดดออกได้รถเจนแดดออกแล้วแดดออกตอนท้าย <laughs> เออตอนสิแล้ว เออ มือขอเฮ็ดแดดแท้แดดว่า มันนี่แล้วมันเหงา เออ ตอนมือน่ะเฮ็ดเมื่อยเมื่อยยังเมื่อยก็แห้งแหลดเจ็บ สิเดียวเด้ยังน้อยหนึ่งอดเอา
หางอยากปูนลูก
ตอนแรกปกติก็เฮ็ดเองเนาะพี่น้อง
ก็แต่เจนจริงเนาะ
จักสอบนี่ตอนเช้านี่ซะน้องหน่อย จักสอบปูนตอนเช้า ถ้าสอบเออผู้ดีตนหนึ่งเลยตอนแรกเลยสัน
จังว่าเขาจะว่ากันอยู่ ไปเทศเทศไปยัง ปูนไหน
ทางละ10บ่ คือว่านี่ เออ
โอ้ยตายแล้วไปแห้งเรา เบียร์ไปจะกินเหล้ากินเบียร์ โอ้ตอน
พวกเขาเฮ็ดหัน
เด้งหันเข้านึ่งต้นหันแล้วจังหวะ
แต่บ้านนี่เนาะ
และอีกที่ตอนหนึ่ง <laughs> เจ้าเขาก็ฮักก็เห็นเจ้าว่าแต่เฮ็ดทางเออให้แต่เมียมา โอ้ เก่ง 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 จูสองเก่ง จูข่อยเฮ็ดเบื้องละครึ่งและเสาแรก
เฮ็ดแล้วไว้จังได๋ จูหนึ่งสิว่าไว้
จูหนึ่งข่อยมีแต่คนขาเด้
ได้เหรียญโตก็จะ
จูหนึ่งล้าน
หลายยัง นี่ก็บ่มา หันก็บ่มา บักน้องบักน้อย ไอ้ดอกไอ้โดด ตอนนี้มาแต่มื้อหนึ่ง
มื้ออื่นจะมาซอยข่อย
มา มา มา
แม่นอยู่หรอก มีคนเห็นแน่
ตะกี้ข้าวเที่ยงพี่ยาสิตำบักหุ่งให้กิน
มา
ตีก็สิบอกให้นะ
มื้อแลงอีกต้นหนึ่ง ไผว่าบ่ได้มาอะ บ่ทันนึกนะแนมเบิ่ง
ต้นหนึ่งโลดมื้อแลงหั่น
อันใดต้นเลย มื้อละต้น
เก่งหลายเนาะพี่น้อง มื้อละต้นขอเฮ็ดไป
พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็แล้วแล้วเนาะ มาซอยจูสอง มื้ออื่นก็จูพวกเฮาพี่น้อง
พักเที่ยงเนาะพี่น้อง
เออ เพิ่นสิพักเที่ยงเนาะ
เฮ็ดมื้อละต้น ต้นหนึ่งมีอยู่ 20 สอบเนาะ
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวมื้ออื่นสิได้อัปเดตทุกๆมื้อเลยให้พี่น้องเบิ่ง อย่าสิฟ้าวเบื่อเลย ติดตามเบิ่งคลิปเนาะ แม่น ที่สำคัญคือเบิ่งโฆษณาให้สาวตีไปเด้อพี่น้อง ซอยเหลือกันทีละเล็กละน้อยเนาะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง